คืออะไร
ถือกระดูก
ถือกระดูกที่อะไรไอ้สัตว์ ถือกระดูกยังไงเขาก็ไม่รักเราอยู่ดีหรอกโค้ช
หวย พูดมากว่ะ
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับนะซึ่งวันนี้แล้วก็มาอยู่กับผมแล้วก็ SkyKingCasTer แล้วเราก็มาอยู่กับ
สกายคิงแคสเตอร์นะฮะ
มึงใครนะ เออ เดี๋ยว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 ถ้ามึงเป็นสกายแคสเตอร์กูจะต้องเป็นอะไรเนี่ย
อ่าเป็นแฟรงค์คุงสองเจ็ด
อ่ะ อ๋อสมมติคุณสกายแคสเตอร์คุณไม่ได้คุณไม่แคสเกมหรอครับ
เอ่อช่วงนี้ดองครับผมขี้เกียจครับติดบอลแล้วนะครับผมไปดิ
ติดเกมไอ้ควายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนไอ้เหี้ยดิ โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้แล้วก็มาอยู่ในเกม Roblox แล้วอยู่ใน map ที่ชื่อว่าอะไรครับ
Your Bizarre Adventure หรือ วาย บีเอนั่นเอง
เออ เออ ว าย บี เอ นั่นเองนะผมนะชื่อย่อนะซึ่งวันนี้คุณสกายคิงวันนี้เรามาทำอะไรกันครับคุณสกายคิง
เอ่อเรามาลง Street Ball Run นะครับผม
เออเอาแล้วตกลงใครเป็นสกายคิงตัวจริงเนี่ย
นะตัวผมเลยตัวจริงพวกคุณอะไรทำไมฮะใครจะทำไม
ทำไมอะทำไม
คิดว่าเฟี้ยวเหรอคิดว่าเฟี้ยวเหรอวะ
ไอ้สันนี่ โอ้ผมก็เลยครับผมก็เลยครับ โอเคท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็มาอยู่กับอ่าใคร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 เนี่ยคุณคุณน่าจะรู้จักเสียงมันดีนะไอ้เหี้ยเนี่ยที่มากับผมบ่อยๆที่สุดละ นะครับนะอ่าคลิปนี้ก็จะมาแบบว่าวิธีลง Steel Ball Run ยังไงให้ถึงเส้นชัยนะครับนะหรือแบบ มันจะมีสองอย่างนะก็คือเราจะถึงเส้นชัยเส้นชัยแม่มึงอ่ะ
เส้นใส่
<laughs> เส้นเส้นชัยก็หรือแบบตายก่อนนะครับแล้วด้วยการที่เราแบบยังไงล่ะแบบ ยังไงล่ะ
แบบ
ใช้สองตัวเนี่ยเออไม่ใช่ไม่ใช่เช่นเลยกับ Star Platinum The World ของผมกันนั่นเองนะครับนะโอเคนะบอสเฮ้ยบอสมึงคิดว่าเราจะรอดถึงอ่าเช่นเช่นไซไหมว่าไซแม่งวะเช่นไซ
ไม่รอดไม่รอดครับไม่รอดครับถึงเรารอดแล้วก็เจอโปรวาร์ปเข้ามา
เออเยี่ยเคยมีโปรนะครับเนี่ยบอกไว้ก่อนไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราจะมาชมรมคนชอบ
ชอบขนมปัง
ชอบกินบิงซู
โอ
ใช่
อะไรกันครับเนี่ยโอเคนะตอนนี้บุ๊กมาแทนแต่ว่าบุ๊กลง ว าย บี เอ กับเราไม่ได้นะครับนะ
ใช่ครับ
กระจอก
ใช่ เหยียดเหรอ เหยียดเหรอ
กระจอกครับนะถ้าหากมีเสียงข้างนอกรบกวนยังก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับนะ
ไอ
เออท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วใช่ไหมโบ๊ท
ใช่แล้วครับ
ไอ้สีบรันนะครับนะท่านผู้ชมตอนนี้น้องโบ๊ทอยู่ไหนเนี่ยไอ้โบ๊ทอยู่ไหนเนี่ย
กำลังเข้าครับผม
กำลังเข้าไอ้เหี้ยมึงติ้วไหนวะ
มาแล้วเนี่ย
ไหนไหนไหนไอ้เหี้ยไหนมึงอยู่ไหน
เฮ้ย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 ใครใครใคร
ใคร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 ไหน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 อยู่ไหนไหนอยู่ไหนเออเออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงใครมึงไม่ใช่สกายคิงกันเลย
นี่ ใครใครเนี่ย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  ไหน กำลัง กำลังถลายม้าอยู่
ใช่ปะ
เมื่อไหร่ม้าจะได้
มึงจะทำอะไรกับหมาเป็นอะไรกับหมา
เมื่อไหร่จะได้ม้า
หมา หมาอะไรครับ
ม้าคิดกรอบๆครับ
อ่าไม่ไม่ไม่ได้มานี่มังกรแล้วเออ
ม้านิลมังกรนะแล้วเมื่อไหร่กูจะถลายได้วะเนี่ยเฮ้ย
เริ่มว่า มึงเดินมาก็ได้มึงเดินก็ได้
ไอ้ม้าเหี้ย
มึงมีคนเดินอยู่มีคนเดินเป็นเพื่อนอยู่บอส
ไอ้ม้า
โว้มึงมีคนเดินเป็นเพื่อนอยู่
น้ำม้านิลมังกร
ป้าป้ามึงเงียบไปไหนไม่ได้ยินเสียงไอ้เหี้ย
เงียบเฉยๆเขาไม่รัก
เออ แล้วมันเกี่ยวกับการที่มึงมาเล่น Steel Ball Run ด้วยไหมเนี่ย
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ทำไมเกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวที่กูไม่ได้มาดิมังกรเนี่ย
เข้าใจแล้วบอส นี่สองมือสองมือก่อนเราต้องฟิตไว้ก่อน บอสไปหนึ่งทีไปหนึ่งทีบอสไปหนึ่งทีโชว์โชว์โชว์ของโชว์ของหน่อยโชว์ของหน่อย
เขาก็คือกูหรอกไอ้
ตามมาตามมาตามมาไอ้พวกชั้นต่ำ ไอ้พวกต่ำต่อยไอ้พวกต่ำต่อย
ได้
ไอ้พวกต่ำต่อย ไอ้พวกต่ำต่อย
น้อยเนี่ยแก
นี่ นี่ไม่เปล่าไม่เปล่าไม่เปล่าไม่มึงกูเปล่าไอ้เหี้ย
โหปิงด้วยนะไอ้สัตว์ประเด็น
ไปทางไหนวะ
ยิงยังไม่ยิงแม่งดีดกระสุนก่อนจะกว่าจะออกทีเลย
เออไอ้เหี้ย โอเคนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออธิบายคลิปหน่อยกันนะครับนิดนึงนะก็คือว่าที่พวกผมลงมาเนี่ยคือพวกผมไม่ได้หวังพวกของอะไรนะก็คือจะมาแต่ว่าถ้าเราลงมาถึงเนี่ยเราจะถึงเฟสสุดท้ายหรือไม่หรือเราแบบจะแบบเข้าเส้นชัยหรือแบบไม่ไม่นับที่ก็ได้นะครับนะก็คือประมาณนี้แบบเป็นการแบบลงอ่า
หรือล่มเรือ
Steel Ball Run สำหรับพวกผมในรอบที่แบบไม่เล่นนานใช่ไหมบอส
เออแล้วกูมีม้าในมังกรเหรอ
<laughs> เล่นโคตรยากเลยไอ้เหี้ยเนาะ
อืมไม่มีน้ำม้าในมังกรกูไม่ได้ใช้ทางด้วยอีก
ไอ้เหี้ยถ้า
สไลด์ไม่ได้ไอ้สัตว์
ใช่ไหม ไอ้เหี้ยจะเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันดูกูทรงมันเหมือนดักเลย
แปลกๆว่ะแปลกๆว่ะ ไอ้เหี้ยไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน เฮ้ยมึงเห็นไอ้ตัวสองตัวอยู่ไอ้อยู่ข้างหลังเราเราได้ไหมโบอส
อืม
เออไอ้เหี้ยมึงคิดว่ามันจะใครเราเออ
น่ากลัวนะ
มันมีไม่อีเวนคนนึงแล้วก็สแตนลีย์วะไม่มองชัด
มันไม่มันไม่ได้เปิด
เออ โบอสเอากันละโบอส
กดสแตนไว้เดี๋ยว
เออ แล้วมันต้องได้ใช้ อืมอืมอืมโบอสไอ้เหี้ยโบอสมึงวิ่งเร็วจังวะ
ฮะอัพเต็มไง
<laughs> วิ่งเร็วกว่าหมาอีกไอ้เหี้ยดิ
มันเนี่ยมังกรใช่ปะ
เออมันมังกรในไอ้สัตว์
กูจะโดนมั้ยเนี่ย
ไม่น่ะ
กูรอแล้วเนี่ยเร็ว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 
เออปะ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  อะไร
ไม่ใช่เผื่อมีคนกระทืบกูจะสกายยิงด้วยช่วยทันเอง
<laughs> ใช่ไหมทางคือสวยใช่ไหม
เออกูสวย
ดูดูเอ้ยเอ้ยเชี่ยเชี่ยตกใจเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยเหี้ย โอ้
เฮ้ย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 เนาะ
ย เออมันแนมหน้ากูอ่ะ
แนมหน้ามีแนมหน้ามีแนมหน้ามีแนมหน้าว่ะมีแนมหน้าว่ะไอ้เหี้ยนี่ซัดว่ะโบอส
กูเหรอ มึงเป็นซอสใช่ไหม
เออสัสเอามากุด ตุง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 
ตุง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 
ตุงตุงตุง
ตุงตุงตุง
ตุงตุง
ต่ำต่ำ
เหี้ยอะไรเนี่ย
พอ
พอไอสัตว์เอ้ยท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราในก่อนระหว่างในคลิปนี้ผมขอแป๊บนึงนะผมอาจจะลงคลิปช้าประมาณสามวันคลิปหนึ่งหรือสี่วันคลิปหนึ่งนะผมนะก็คือ
ไม่ลงเลยครับ
หาเวลามาทำแล้วอะไรนะบอส
ไม่ลงเลยครับ
ไอสัตว์นี่ไม่ใช่ละ <laughs> ไอ้ท่านผู้ชมนะก็คือจะประมาณแบบว่าอ่ายังไงล่ะ คือผมก็พยายามหาเวลาลงอยู่นะครับนะแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือว่า ผมอ่าไม่ใช่ดิสำหรับคนที่จะแบบยังไงล่ะ คือผมจะจัดกิจกรรมอะไรนะบอสอ่าชิโรบิไลท์ไลท์ทูไอชินโดชินโดไลท์ชินโดไลท์นะครับชินโดไลท์ของที่กิจกรรมเดิมอ่ะที่หาสัตว์อ่ะจำได้ไหม
อืม
เออเราจะยังแล้วเราจะกลับมาทำเหมือนเดิมนะโอเคนะครับเราจะกลับมาทำเหมือนเดิมโอเคของผมคือผมจะมาเข้าร่วมชุมนุมแล้วพยายามพูดคุยนะครับนะ ฮัลโหลวอวันอะไรนะอะไรนะอะไรนะวอวันฮัลโหลเลสเลสทีมไม่ไม่เราเป็นทีมของ The World ใช่ไหมบัวตอนนั้นอ่ะ
เย่เย่เย่
เฮ้ยเรา
แล้วก็เหลี่ยมใส่ไอ้สัตว์หรือมันหาไปแล้ววะ
เออ เออไอ้เหี้ย อันเดียวเดี๋ยวผมไม่ได้ไอ้ตัวดีเยอะนะเว้ย ได้เอามามาจุ่มกัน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  เอาดิ
อย่าโดนกูนะสัตว์
ถ้าโดนกูว่าเตรียมจบคลิปได้เลย ไอ้เหี้ยเร็วๆเพื่อน บอกว่าบอกหิวข้าวแล้ว
Do it do it
จะจัด do it bro
ไหน
อือหือโดนกูไอ้สัตว์
เฮ้ย โอ้ โหสกายคิงไม่นะ แฟรงค์โน
โน้ไอ้สัตว์ อ่ะ แคนวันวีวันได้ไหมแต่ถามก่อนครับว่าแคนวันวีวันได้ไหม บอกให้ stop ก่อนไอ้สัตว์
ไม่น่าทันแล้วล่ะ ไม่น่าไหวแล้วมั้งเนี่ย
โอเค ที วาย นี่ก่อน
ยึดขี้สกายคิงขอหมด
อื
ได้หมดกูได้หมดสกายคิงบอกกูได้หมด
ม
เฮ้ยต่อชีวิตเหรอเฮ้ยคุณสกายคิงกูต่อชีวิตเหรอ อุ้ยเหี้ย
เออต่อชีวิตต่อชีวิตจบ What <laughs> ระดับสกายคิงแล้ว ก็ต้องมีเล่นเหลียวกันสักนิดนะโบดนะ
โอเคค่ำ ศึกสกายคิงนี่มัน อุ้ย
โอเค ไปละบด มันเปิดเบรกดาวน์ใส่กูว่าเบรกดาวน์ใส่กลับมาแค่นั้นแหละ ตัวเฮดอ่ะ <laughs> กู กูเล่นล้อเลือดได้เนี่ยไม่รู้จักเหรอ
โอ้ยเหลี่ยมเจ๊งคนเรา เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พวกมึงก็มายืนไอ้นั่น
ไม่งโคตรขวางไอ้สัตว์
สมองก็ทำมาหากิน
บด
ว่าไง เออเออ
อะไรเยอะนะ
โอ้โอ้ my god เฮ้ยมันเอาเรื่องวะเอาเรื่องวะสกายคิวเอาเรื่องวะ
<laughs> กูไม่เล่นด่านไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเขาเบียร์บีโอ้ยเหี้ยกูจะจบไอ้สัตว์
เอาที่หนึ่งจัดไป
ไม่รู้จะได้บอสมึงคอยหัดของให้กูนะมึงใช้เมจิเชียนเลยใส่คนอื่นมึงมึงไปเล็งไว้ตรงนู้นเลยมึงเล็งไว้ตรงนู้นเลย
กดกดตัวแรกนะกด วาย ปะจำผิด
เออกดแบบไอ้อะไรนั้นอะใส่อะ skill นั้นใส่มึงใส่ตรงนู้นนะแบบเรียงตัวไปเลยเราชนะได้ไงวะ
ไอ้ระดับนี้เลย ไอ้เหี้ย จี จี กูดบาย
ขึ้นไป
แฟงอย่ามาใกล้
ไปเลย บอสพี่ฝากความหวังที่มึงด้วย พี่รู้มึงทำได้บอส
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่
ไปเร็ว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 
กูเร็วกูเร็วอยู่
เร็วเร็วกูบอกให้เร็ว เฮียกูบอกให้เร็ว
บอสดูชื่อ kill feed บอสรอดู kill feed บอสดู kill feed บอส
บอกให้เร็ว
เออไอ้ที่ที่สอง ไม่ไม่บอลเฮดไอไอเฮดบอลไอสัตว์กูที่สองได้ไงเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่เข้าที่หนึ่งคือต้องเอาม้าเข้าเหรอ โอ้โหไอสัตว์เอ้ยบอสยังไงบอสซื้อเดี๋ยวสปินพอดีอะมีตังค์ไหม
มี
มีเท่าไหร่
ห้าร้อย
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย ได้ ได้สะโพกมาพอดี
ได้
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดถ้าเกิดเรามิกบอสเราเข้าที่กันที่หนึ่งที่สองแล้ว โอเค โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็คือ ตอนนี้เราก็มาถึงเส้นชัยโดยการที่ที่สองแต่ว่าที่เรางงก็คือทำไมทำทำไมเราได้เออไอ้เหี้ยบอสเหี้ย โอเคนะท่านผู้ชมนะก็คือจากที่เราคลิปไปใช่ไหมโบอสเราได้ที่สองนะโบอสโอเคนะท่านผู้ชมนะตอนนี้คือเราได้ที่สองนะอย่างที่เห็นนะคือเราเข้าเส้นชัยได้ที่สองนะแต่คือผมก็งงว่าคือผมเข้าที่ผมเอาคนเข้าที่หนึ่งนะคือมันต้องเอาหมาเข้าแน่ๆที่ผมคิดใช่ไหมโบอส เออนะผมคิดว่าเราต้องเอามาเข้าแน่ๆนะที่ผมคิดโอเค โอเคโบอสอ่าตอนนี้เราเราได้สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะโบอสสะโพกใช่ไหมโอเคนี่นะท่านผู้ชมนี่คือสิ่งที่เราได้มานั่นกันนั่นเองนะโอเคนะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะก็คือเราได้ที่สองใช่ไหมโบอส เออนะครับนะตามที่เราคลิปนี้นานแบบหนึ่งชั่วโมงผมต้องไปตัดด้วยฮะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงทำอะไรกู
นี่เปิดคลิปตัวนี้กันครับโอเคสำหรับทุกคนนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับดาสีอยู่อย่างในทางจ้าบ๊ายบายขอโทษด้วยว่าไม่ต้องสนใจว่ะ